ได้เวลามาสรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ 31 เดือนตุลาคมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมเริ่มต้นจากฝั่งของขา buy นะทองคำสรุปแล้วมันยังเป็นหน้า buy หรือเปล่าคะเนี่ยคำตอบคือชัดเจนครับว่าทองคำยังคงเป็นหน้า buy ครับแต่ว่าเป็นหน้า buy ที่รอปัจจัยรอฟังข่าวสารก่อนซึ่งมันหมายความว่าทองคำเนี่ยนะครับแม้ว่าคุณจะอยู่ในโครงสร้างขา buy ก็จริงหน้า buy เป็นต่อก็จริงแต่คุณก็จะไม่ได้พุ่งแรงในตอนนี้หรอกครับเพราะว่าคุณมันเป็นหน้า buy ที่หมดพลังอยู่ อันนี้สำหรับคนที่กำลังจะลุ้นให้ขึ้นนะ ต่อมาคือคนที่บอกว่าคุณครับแล้วผมถ้าได้กำไรอยู่นี่ก็ยัง run กำไรต่อได้ใช่ไหมครับคำตอบคือใช่เลยครับนักลงทุนสามารถ run กำไรต่อได้ขออย่างเดียวครับอย่าหลุดโซนน้ำเงินตรงนี้โซนน้ำเงินตรงนี้เป็นโซนที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมจะให้กับพี่ๆนักลงทุนเอาไว้นะในวันนี้เลยอันนี้คือใช้ได้จนถึงกลางคืนเลยครับว่าตราบใดก็ตามที่ทองไม่ได้ร่วงลงมาในกล่องสีน้ำเงินหรือว่าหลุดไปเลยเนี่ยหน้า buy ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับการเทนะมันเป็นเพียงแค่การเทกระจาดทำกำไรครับทุกท่าน จบ แล้วพี่ติดดอยอยู่ที่ด้านบนล่ะครับคุณทำยังไงดีคะเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรครับสิ่งที่นักลงทุนจะต้องทำก็คือมี2อย่าง รอที่1คือรอข่าวสงคราม รอที่2รอคัดได้เลยถ้าทองคำไม่มีข่าวสงครามมาช่วยแล้วมันไหลแรงจริงๆจะหลุด1979ก็ต้องรอเตรียมคัดครับทุกท่าน แล้วถ้าเกิดมีข่าวสงครามราคาและทองดีขึ้นมาก็รอดครับแค่นั้นเองครับมีอยู่ด้วยกันแค่2อย่าง สำหรับพี่ๆขาบายถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะครับ ช่วยพิมพ์เลขหนึ่งให้ผมหน่อยนะและอย่าลืมครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับเพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของนักลงทุนนั้นมีค่ากับผมมากมายจริงๆครับ ทีนี้มาดูกันที่ฝั่งขา sell ขา sell บอกว่าคุณครับมันจะกลับไปเป็นหน้า sell แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือตอบประเด็นแรกก่อนเลยคำตอบคือยังไม่ใช่ ตอนนี้ทองคำมีบางจังหวะที่เขาย่อตัวลงมาแต่จะยังไม่ได้ลงลึกมากหรอกครับนักลงทุนดูดอลลาร์ทรงตัวในกรอบยิว10 ปีทรงตัวในกรอบแล้วไปดูดัชนีนะครับของตลาด Wall Street มีการขยับปรับตัวขึ้นมาแต่ช่วงเช้านี้ก็เริ่มมีการทรงตัวด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นยังไม่มีปัจจัยตัวใหม่ปัจจัยที่จะลบกับทองคำแรงๆเนี่ยก็จะยังไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยครับการย่อตัวเต็มที่ไม่น่าจะผ่านโซนสีน้ำเงินตรงนี้ได้ เดี๋ยวในช่วงบ่ายๆกับคืนนี้เราค่อยไปคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ถามต่อครับว่า แล้วแบบนี้เนี่ยไม้ sell ที่ผมได้จากบริเวณยอดมาเนี่ยผมยังสามารถถือได้ไหม คือนักลงทุนได้ไม้ sell แบบปลายไส้บาร์มันก็ดีแล้วนะสวยนะ ดังนั้นผมขอบอกกับนักลงทุนว่าถ้าเกิดว่า ไม้ sell ตรงนี้ทองมันไม่ได้ย้อนขึ้นเกิน 191.3 ก็ให้ถือเอาไว้ก่อนแล้วกันครับเผื่อทองมันย่อตัวแล้วมันไหลกลับลงมานะครับแต่อย่าลืมตั้ง SL กันกำไรด้วยนะเพราะว่าถ้ามีข่าวสงครามมาเนี่ยทองมันก็จะขึ้นแบบไวมากๆเลยครับทุกท่าน แค่นั้นเอง ส่วนคนที่ติด sell แถวไหนต้องถามกันก่อนถ้านักทุนติด sell ลึกกว่า 1,980 แบบนั้นยังคุยกันไม่ได้ แต่ถ้านักทุนมีออเดอร์ sell ที่สูงกว่า 1,980 ขึ้นมา ก็ต้องบอกเลยว่าโอกาสยังมีที่จะเคลียร์ได้ที่จะแก้ไม้ได้เพราะว่ามันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับและอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่าถ้าปัจจัยสงครามไม่มาจริงๆดอลลาร์วนเวียนในกรอบสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ยิวพันธบัตร10 ปีวนเวียนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่ยิวดอลลาร์ปรับตัวอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมทองคำมันก็จะวิ่งวนอยู่แถวนี้แหละครับทุกท่าน ดังนั้นนักลงทุนยังมีโอกาสในการรอดตัวนะแต่ถ้าเป็นไปได้ฝั่งขา sell ต้องรีบเคลียร์สถานะหาจุดแก้ไวหน่อยครับทุกท่านเพราะว่าสงครามมันยังไม่จบเลยมันยังมีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายตลอดเวลา อิหร่านก็ออกมาตอบโต้สหรัฐอเมริกานะว่าเลิกกล่าวหาผมได้แล้วผมไม่ได้อยู่เบื้องหลังฮามาสนะครับสื่อของชาติตะวันตกก็ระบุเลยนะบอกว่ามีหลักฐานนะว่าก่อนที่ฮามาสจะปฏิบัติการเข้าโจมตีอิสราเอลเนี่ยเขาได้นะครับมีการส่งกองกำลังไปฝึกกับทางอิหร่าน โอ้ กล่าวหากันไปกล่าวหากันมาครับทุกท่านอิหร่านก็ไม่ยอมรับแหละผมไม่ได้ทำนี่คุณมีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ไหม นี่คือสถานการณ์ทั้งหมดครับทุกท่าน ขา sell ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะพี่นะขอเลข2คนละ1ตัวครับทุกท่านขอบพระคุณมากเลยและขา sell อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครูเปา Trading Challenge Season 1นะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนสแกน QR Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมากระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง3เดือนเลยครับรางวัลที่1 50,000 บาทรางวัลที่2 20,000 บาทรางวัลที่3 10,000 บาทและรางวัลที่4ถึงรางวัลที่8คนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลยมาร่วมสนุกกันนะขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Go Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Gold Signal 3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆ ลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลย ถ้านักทุนสนใจ แอดไลน์ ID ได้นะครับ JJ Gold Signal 4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริง ๆ แล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ